สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่ผมzXeeDนะครับ ก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะก็ ไปซุ่มซ้อมตัวละครมานะครับ บวกกับใช้เวลาอยู่กับ clan นะ ไม่ค่อยได้ มีเวลามาอัดอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ ผมมี clan แล้วนะอะดรีนาลีนนะครับผมใครที่อยากเข้าก็ติดต่อได้นะทาง Facebook นะ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับผมไม่เก็บค่าเข้านะ แต่ขอ test หน่อยนะครับผม โอเค ก็ วันนี้น่าจะมาฝึกเล่นไวโอเลตนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ main เฟนิกแล้วเต็มแล้ว เทป carry แล้วนะครับเราก็มา main ไวโอเลตและผลที่ตามมามันคือ <laughs> loss รัวๆกันเลยทีเดียวเนี่ยครับก็เราจะมาฝึก กันต่อละกัน นะครับ วันนี้จะมาเล่นไวโอเลตละกันนะ ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ผมมีซ้อมใหญ่กับ clan น่ะแต่ตอนนี้เขายังไม่ on กัน ก็เล่นคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับผมไป ฝึกไวโอเลตกันครับ อ่าฮะ เจอกันในเกมครับผม กลัวอย่างเดียวอะกลัว ว่าผมเลิกเล่นไวโอเลตแล้วมันจะไม่มีแท้งอะดิ ไม่ใช่อะไรหรอก โหลครับโหลครับ มีแท้งไหมเอ่ยตอนนี้ <laughs> พูดไปคุยกับเขาก่อนด้วยเราเป็นคน friendly ทีมต้องการแท้งครับ มีคนเปิดมาแล้ว โอมาจริงเหรอ โอมาก็ได้นะ เออ แทงเวทน่ากลัวว่ะ ไม่เป็นไร เขาเล่นจริงแบบละเขาเล่นเราก็เล่นนะ เราจะได้เป็น carry ครับ เดี๋ยว assassin 2ดีเหรอ เอา mage มาคนหนึ่งไหม เล่น assassin 2ไม่น่ารุ่งมั้งครับ เอ้ย อย่าบอกนะว่าจะเจอทีมอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ฟาร์ม2อ่ะ อ้าว อูลิช ทีมนู้นก็ฟาร์ม2เหมือนกันครับ เอาจริง เอาจริงดิ หนุกเลยนะอย่างเงี้ย <laughs> รูปเกมมันจะเป็นไงเราไม่สนนะครับ เรามาฝึกไวโอเลตนะครับ เราทำของเราให้ดีที่สุดพอไปเจอกันในเกมแล้วกัน โอเค เข้ามาในเกมแล้วครับ บอกเลยว่านาคอสนี่ ถ้า ผมบอกเลยว่านาคอสนี่ถ้าเล่นไม่ดีนี่ตัวถ่วงทีมดีๆเลยนะเนี่ย เอาแล้วไง ปัญหาแล้วครับ ทีนี้แล้วโอ้โห ยืนนิ่งกัน3คน เฮ้ยเพื่อน เริ่มเล่นได้แล้วมั้ง ยังไงกันน่ะ เขายังไงกันน่ะ ผมก็ไม่มั่นใจ โอเค เริ่มเดินกันแล้วเว้ย แปลก ต้องรอให้คีปเกิดก่อนถึงเริ่มเดินกัน ทีมนู้นเขาเอากาลีมานะฮะ ปล่อยกาลีมาเดินเลนนี้นะครับผม จริงๆเราควรไปกลางนะครับ โหฟาร์ม2ผมว่าแล้วน่ากลัวแล้วล่ะ ตาเนี้ย ต่างคนต่างฟาร์มฮะ ไม่สนใจกันละกัน เอาไงครับ ปึ๊บ กิ้งอะปึ๊บ หลอยสักนิด เอาละครับ บัตเริ่มทวงตำแหน่งแล้วครับผมบอกว่าอย่ามายุ่งนะฮะนี่ฟาร์มเรา เราจะฟาร์มเราเป็นเจ้าป่า นาคอสไม่สนใจครับยังฟาร์มต่อเนื่องนะฮะ และปล่อยให้ลุงกิลเดอร์ของเรานั้นสู้กับ mage อย่างสนุกสนานนะครับบัตเตอร์บอกกูไม่อยู่แล้วกูไปฟาร์มแถบนี้อ้าวอ๋อยังอยู่หนึ่งตัวนะครับคลิป บอกไม่สนแล้วครับนี่ครับฟาร์มต่อเนื่องครับนาคอสก็ไม่สนเช่นกันครับยังไงกูก็จะฟาร์ม เอาครับตานี้ไม่ น่าจะลุ่งแล้ว ไม่มีปลาไปครับเราวิ่งก่อนครับผม มาดูที่ทางของเราเองบ้างนะครับเดี๋ยวตาย เดี๋ยวกิ้งฮึบหลบยิงลอยหน้าบอกแล้วรู้เอาละครับจังหวะนี้นาคอสรอซ้อนครับบอกว่าไวโอเลต เปิดได้เลยเดี๋ยวพี่ซ้อนให้ bye bye นะน้องนะ เราไม่สนครับเรามายิงเต่าครับ เราเทพซ่า เราเทพซ่ามาครับนาคอสบอกมึงเป็นอะไรมึงวะ จังหวะนี้ครับนาคอสอาจจะรอลัดเต่าเราก็ได้นะเพื่อ เอาแล้วบัตเราตายไปแล้วนะตายในหน้าที่เลยทีเดียว นาคอสบอกเอาดินายไปนายเข้านะเดี๋ยวเราซ้อนให้นะครับ บอกโอ้เอ้ย เร็วไปไหมเปิด ulti แล้วเหรอ เอาเสร็จครับนาคอสซ้อนแล้วเรา slow ยิงตามตายครับต้องตายแล้วต้องตายแล้ว โอ้ยแล้วเปิด execute เข้าไปอย่างเท่เลยนะครับ แล้วกูกิ้งมาหาใครวะ บอกเลยว่านาคอสฝั่งเรานี่โคตรใจนะครับ เข้าไปเปิด execute ใส่เลยไม่ปล่อยให้ผมลาดเลยนะครับโอ้โห เมื่อกี้เล็งแล้วนิดเดียวจะลาดแล้วแหละ นิดเดียวจริงๆถ้าไม่เปิด execute นี่ผมได้อยู่แล้วเมื่อกี้เอาละครับกาลีมาแล้ว รอเป้าครับรอเป้าครับรอเป้าครับรอเป้าดิ come on baby come on come on Fire the hole ไปครับแล้วเราก็ คีบ ไปครับคีบไปครับ คีบไปครับ คีบครับ คีบเอ้ย ulti แล้ว รีบเถอะวะ รีบใช้ ulti เถอะวะฮะโอ้ยยังจะโดนให้กูอีกเนาะ หิวยังไม่มา จังหวะนี้ปล่อยกลางไปแล้วนะครับปล่อยให้คีปตีกันเองนะครับผม นะคอสดูกลางด้วยลูก เอาแล้วครับล่างบวกกันแล้วเราทำอะไรเราทำอะไร เราไม่สนใจครับเรายิง เต่านะครับผม ได้ว่ะทีมเราได้ว่ะทีมโอ้โห เอาว่ะ เอาเว้ยเราก็ทำหน้าที่ดันป้อมต่อครับนาคอสดันป้อมด้วยครับ นาคอสฟาร์มอย่างเดียวเลยครับผมโอ้โห นาคอสยังไม่เกิดแน่ๆเลยนะครับเวล6นะครับผม เขาป้อมไปลูก โค ต่อเองบอกเลยว่าต้องแตกแล้วป้อมเนี้ย ดู minimap ไว้ครับผม มาแล้วกาลีมาว่ะ เอ้ย แตกให้เถอะ เดี๋ยวเอาสู้เหรอสู้เหรอ สู้บ่ สู้บ่ สู้บ่เราสู้บ่เรา สู้บ่เราเอ้ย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 แข็ง เอาไงเอาไงผมขอป้อมเลยขอป้อมดิขอป้อมดิ โอ้โหต้องได้แล้ว อ้าวกูโดนตันแล้วต้องได้แล้วนี่ไง ตายครับโดนล้วง ยังสวยงามและนาคอสถอยนาคอสต้องหนีทันดิโอ้โหโดนไล่เช่นกันครับไม่ทัน นะครับเราไปตบนาคอสทีมนู้นกัน น่าคีบมาแล้วน่ามาโอ้ดันป้อมเร็วปะ โหเร็วอยู่เว้ยเร็วอยู่เว้ย เราไม่สนครับเราไม่สนนะเรา โอ้โหแตก แตกครับป้อม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ อีกนิดเดียวเองอะโอ้โห จริงๆช้านะตัวเรายิงช้าไปนิดหนึ่ง นะครับผมเมื่อกี้ hit and run ด้วยแหละมันเลยช้าแต่ยืนอยู่กับที่ก็ตายเหมือนกันโดนล้วง นะครับผม พลาดเองอะพลาดเลยเมื่อกี้เขิน เขาบอกให้รอก่อนอย่าเพิ่งบวกครับก็ถอยก่อนดิ ถอยมาเดี๋ยวผมไปช่วย กิวดอนี่ยังจะหล่อยเขาเนาะ โคตรเอา กิวดอไม่ถอยกลับบ้านนะครับ ผมเคลียร์ creep เอง creep เนี่ยของชอบเลย เก่งกับ creep นะบอกเลย ไม่มีคนเอา buff ฟ้าผมเอานะครับถ้างั้นนะ ผมเอานะผมเอานะผมเอานะถ้างั้นนะ ถ้างั้นผมเอานะ ขอละกันขอ ละกันขอ เยี่ยมมานาได้ครูเร็วๆครับ ได้ครูดาวมานาเร็วๆปุ๊บกิ้งผ่านหินครับ ไม่ยิงคีปไปไม่ยิงคนด้วย ใจมาก เออเอาว่ะเขาจะตีตรงมังกรเหรอ จะบวกกันตรงมังกรนะ เรามารอครับ เอาแล้วโอ้ได้เสียดิได้เสียดิ ได้เสียดิงี้ได้เสียดิได้เสียดิโอ้เข้าไม่ได้ครับเรา โอ้โหเอาไงวะเนี่ย โอ้โหถอยเลย ได้ดิได้ดิสวยงาม สวยงาม ตามครับตามครับตามครับ ตายปะถอยเอาถอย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 ไม่ซ่าไม่ซ่า หนูนาคอนเขายังอยู่ป่ะ ปุ๊บโหยังอยู่สามเขาอยู่สามอยู่สาม ถอยมา ช่วยไปกันเท่านั้นครับถอยเถอะบัสถอยครับ ถอยเลยถอยเลย เอาจริงๆเมื่อกี้ไม่น่ารีบบวกเลยโอมาน่าจะถอยก่อนเสียกำลังพลเลยอะ ว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่า เราไม่ได้คิวเลยครับ รู้สึกว่าเล่นไม่เข้ามือไงไม่รู้ เอามังกรไหมมังกร คียังไม่เจ็บครับคีผมยังไม่เจ็บครับตึ๊บ ปึ๊บฟึบกิ้งตึ๊บยิงครับยิงครับยิงครับเคย สวยงามตามท้องนภา แล้วกิลเดอร์เข้าแล้วเข้าแล้วต้องเอาดิ slow slow แล้วยิง ulti ไปครับแล้วก็โดนลาดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเราป้อมครับเราป้อมครับเราป้อมให้เพื่อนครับ เราสายดันครับเราสายดันนะไม่ใช่สายดึง ถอยครับไวเลตถอยกิ้งแล้วยาว เขาบวกกันยังอ่ะเขาบวกกันแล้ว เขาบวกกันแล้ว slow ไปปั๊บปั๊บได้สัก kill ไม่ได้สัก kill เลยว่ะกู จัดไปครับ โอ้ยเจ็บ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  ผมไม่ได้สัก kill เลยว่ะ เคลียร์คลิปต่อได้ เซ็งเป็ด เซ็งเป็ดกดฮิวทำไมวะงง งงกับตัวเอง ไอ้เพื่อนให้ไปเอามังกรว่ะเพื่อนให้ไปเอามังกรอ่ะ เพื่อนให้ไปเอามังกร ได้นะ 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 ได้นะได้นะ เอ้ยเอ้ยเขามาเขามา เขามาว่ะไปไปโดนลาดอีกแล้วกู จีดีจริงๆเขาจะออกกลางกันปะ เขาออกกลางกันแน่เลยปะ ไปกลางครับไปกลาง ซ่อนในป่า เฮ้ยบัสเราเก่งอะ ปั๊มแตกไปดิ ปั๊มแตกไปดิ เอาได้ไปดิเอาไงไง เอายังวะเขาบวกกันเราค่อยเข้าไปซ้อนนะครับผมไม่อยากเข้าเองเดี๋ยวตาย เยี่ยมนะคอนรอซ้อนอยู่เหมือนกัน <coughs> บวกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้เข้ามาอยู่ในวง อย่าตายอย่าตายนะเพื่อนอย่าตายกัน <coughs> อย่าตายเด็ดขาด ปึ๊บ ได้ดิได้ดิได้ได้ดิโอ้โหไง บัตเอาเรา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 ขอ ปั๊บเรียบร้อย อีกตัวได้ ได้ โอ้ แฮตทริก แต่ ไม่มีวุฒิมาสะครับเขาบอก ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่ว่าเราได้ไม่ตาย ได้แน่จริงกับกาลีอะผมแม่งโคตรเทพ ผมบอกเลย โอ้ยเจ็บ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 สโลเลยกู เอาเลือดนะครับเลือดนะครับเลือดนะครับเอาเลือดเอาเลือดว่ะเอาเลือดว่ะ เอาเลือดว่ะ ครับ คลิปยาวๆฮะ ไอ้จะบอกว่าไวโอเลตเนี่ยฟาร์มตอนท้ายเกมดีกว่านะฟาร์มต้นเกมมันช้าครับ เขาไม่ได้เป็นสายฟาร์มอยู่แล้วไงมันเลยช้า มาไล่ฟาร์มท้ายเกมดีกว่าเก็บ buff อะไรเงี้ย คุ้มนะ แต่มันจะเสียหน่อยตรงที่คนมันจะด่าเนี่ยว่าท้ายเกมแล้วฟาร์มหาตืดมึงเหรอ บอกไว้กูฟาร์มเอาของครับไม่ได้ฟาร์มหาตืดเสียงหายทำไมไม่กินสเต็ปซิลล่ะน้องสเต็ปซิลยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> บอกเลยว่าเขาไม่ได้จ่ายที่ให้ผมพูดอะไรทั้งสิ้นนะบอกก่อนเดี๋ยวเอ้ยแข็งโอตาย พลาดลืมดูไปว่า skill หนึ่งมัน cooldown แล้วอะ ไม่ผมไม่งั้นหนีทันนั่นน่ะ เอา ได้อยู่ค้างโอเคบัตรค้างครับ อ่ะเอาบอลแรกว่ะ รอก่อนไหมอะผมแม่งตาย <laughs> ตายเดียวเลย โอ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถอยก่อนไหมเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย ถอยไม่คุ้มอย่าแลกเลยถอย ถอยนะ ถอยไม่ได้หรอกครับ เราควรถอยครับผมว่า <coughs> เราเดฟป้อมดีกว่า เอา1-1บัตเตอร์แม่งเลยเดี๋ยวก่อนเสียว โหแล้วโอ้โหกว่าจะเกิดแต่ละคน เดี๋ยว ไม่น่าเข้ามาเลย บัตมาปะ นั่นไงบัตมาจริงด้วยครับ ถอยมาแล้วนี่ไง ถอยอยู่กันอยู่ พวกนายรีบกันเว้ยเราอยากจะบอก จริงๆมันยังไม่พร้อมเลยเมื่อกี้ เร็วลุง เฮ้ยเอาเข้ามาล้วงในป้อม ล้วงในป้อมเหรอล้วงในป้อมเหรอ นี่ไง มาเถอะรีบมารีบมา เก็บ assassin ก่อนแทงที่หลังได้ครับ ได้ครับได้ครับ เก็บแอดก่อนได้ครับ นั่นไง นั่นไงเพื่อนเปิดแล้ว ต้องสวมหลังว่ะ สวมหลังก็ต้องสวมหลัง เอาไงดีวะเนี่ย ปึ๊บ ตุ๊บ ตึ้มได้ได้ ได้หมดสดชื่นดันป้อมเลย แทงป้อมได้ไหมอะแทงป้อมได้ไหมอุ้ยไม่ได้ว่ะน่าจะยาว ป้อมมันเลือดเยอะคลิปมาแล้ว ผมลืมดูคลิปขอโทษครับบอกเลย โอ้ยเขากลับมาว่ะ <coughs> ไงถอย ถอยเพื่อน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  ถอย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 ยาวถอยยาว ฮุกกิ้งตลบมือ แจกอยู่นะครับยัง ก็ไม่แจกตายสามถือว่าเยอะอยู่ ได้นะ เพื่อนให้มาเอา Dark Slayer ครับเอาปะ สองคนไหวนะเอาปะเราเอาดิเอามาเปิดแล้วเนี่ยเอาเปิดดิตามดิ ตามดิครับ เอาไม่ตีกันโอ้โหเขามารอลาด dark ว่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้ได้ ได้นะได้นะ ได้นะ ได้นะ ตัวซ้ายตัวซ้ายโอ้โห slow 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 สุดๆจบเลยจบเลยจบได้ไหมไม่ได้บัตอยู่ บัต โอ้โหผมไม่น่าเข้าเลยผมโง่เลยไม่น่าเข้าเลย ได้ ได้ได้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ โอ้โหมันเกิดนี่ว่าลืมดู <laughs> ลืมดูว่ามันเกิดครับโอ้โห กำลังกดขอบคุณเลยครับ มันตีคองอ๋อมันตีคองไม่ทันแล้วครับ นาคอเจ้าจริงเหรอ ได้นะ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  บ้านพัง โอ้บ้านพัง เอ้ย อย่า แทบตาย ทันไหมวะทันดิ เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนคลิปก่อน ได้ดินาคอสเกิดนาคอสเกิดเรียบร้อย ดันกลับเลยเหรอดันกลับเลยดันกลับเลย ไป ยาวยาวไม่ขันแล้วมันเกิดแล้วต้องอีกเวฟหนึ่งอ่ะถอยก่อน ถอยก่อนไม่คุ้ม ถอยถอยครับถอยมันเกิดแล้วกิวโดโห เขาเกิดกันแล้วครับโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเอาไป ลองเข้าที่หลังครับลองเข้าที่หลัง ได้นะเมย์ตัวนี้ผมได้นะ บัตบัตบัตเอาบัตได้ได้ ได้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  โอ้โหไม่ได้ไม่ทันถอย โอ้โห ปั๊มมาปั๊ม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  เขาจะกันป้อมให้ได้ไหมสุดความสามารถเขาชนะชนะดิชนะเยี่ยม โอ้ยเหนื่อย สุดติ่งจริงๆตานี้บอกเลย โอ้ย MVP ไหมเนี่ยไม่น่าจะนะตายเยอะไป บัตเตอร์ไฟได้ MVP ครับ โอ้เหนื่อย บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย ตานี้ โอ้ triple kill ครั้งนี้58ละ ใส่ได้นะโอ้โหเราหลอยป้อมเป็นพิเศษเลย กับ burst damage ได้เยอะมากเลยมั้ง ถ้าผมไม่จำเอ้ย ความเสียหายสูงสุดใช่ เราตีคิแรงสุดครับในเกม โอเค จบกันไปแล้วนะสำหรับวันเหตุนะใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะเหนื่อยจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย